สวัสดีค่ะพี่เก่งนะคะ วันนี้พี่เก่งจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการจดเข้า VAT ของร้านค้าที่รับบัตรสวัสดิการต่างๆนะคะพอดีมีลูกค้าของพี่เก่งท่านหนึ่งค่ะเป็นลูกค้าจากต่างจังหวัดนะคะโทรเข้ามาปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการเสียภาษีของร้านค้าที่เป็นร้านค้าในชุมชนนะคะในตัวอำเภอที่มีการรับบัตรสวัสดิการต่างๆไม่ว่าจะเป็นบัตรของธงฟ้านะคะโครงการคนละครึ่งหรือว่าเราชนะนะคะซึ่งร้านนี้ค่ะเขาก็รับบัตรทุกบัตรเลยแล้วก็ร้านนี้ค่ะได้มีการตรวจสอบโดยสรรพากรได้ลงหน้าร้านแล้วก็ได้มีการให้ไปเสียภาษีที่สรรพากรนะคะโดยภาษีของลูกค้ารายนี้ค่ะสรรพากรได้มีการประเมินทั้งภาษีบุคคลธรรมดาแล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะเคสแรกของตัวภาษีบุคคลธรรมดาค่ะสรรพากรก็ได้ให้ลูกค้านะคะเอาเรื่องของตัว statement ของแบงก์กรุงไทยให้สรรพากรดูนะคะเนื่องจากว่าโครงการทั้งหมดของรัฐบาลเนี่ยค่ะเงินทั้งหมดจะมีการโอนเข้าบัญชีของธนาคารกรุงไทยนะคะทีนี้ลูกค้ารายนี้ค่ะก็ได้เข้าไปเคลียร์กับสรรพากรในเรื่องของภาษีบุคคลธรรมดาของกลางปีของ64เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือได้มีการยื่นแบบภงด94ชำระภาษีในเรื่องของภาษีบุคคลธรรมดาไปเรียบร้อยทีนี้สรรพากรเองเนี่ยค่ะก็ได้ให้ทางลูกค้ารายนี้ค่ะจดเข้า VAT ไปด้วยนะคะเนื่องจากว่ายอดขายเนี่ยเกิน1.8 ล้านมาแล้ว แต่ก็ได้มีการจดเข้า VAT ไปเมื่อเดือน 7ที่ผ่านมานะคะทีนี้เดือน8นะคะก็จะต้องมีการยื่นภาษีภพ30เป็นเดือนแรกนะคะลูกค้าได้โทรปรึกษาพี่เก่งต่อค่ะว่าในเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะจะต้องมีการคำนวณแล้วก็ยื่นแบบภพ30ด้วยตัวเลขเท่าไหร่นะคะแล้วก็ต้องมีการกรอกแบบยังไงบ้างค่ะเนื่องจากว่าเป็นร้านขายของที่มีการขายสินค้าหลากหลายนะคะอันนี้ประเด็นเรื่องของลูกค้าที่โทรเข้ามาสอบถามพี่เก่งเรื่อยๆเกี่ยวกับเรื่องของร้านสวัสดิการของรัฐเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ลูกค้าจะยังไม่มีความเข้าใจเรื่องระบบภาษีทั้งหมดเลยนะคะพี่เก่งอยากจะทวนอย่างนี้ค่ะว่าร้านค้าทั้งหมดเนี่ยค่ะที่เป็นร้านขายของชำหรือว่าร้านที่มีขายพวกสินค้าเกษตรหรือว่าทั้งพวกของชำต่างๆนะคะในหลักการค่ะเราจะต้องแยกก่อนนะคะว่าในร้านของเราเนี่ยมีสินค้าอะไรบ้างที่เป็นสินค้าที่ไม่เข้าระบบภาษีมูลค่าเพิ่มสินค้าตัวไหนประเภทไหนที่เข้า VAT นะคะ ภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า VAT เนี่ยนะคะมันมีหลักเกณฑ์อยู่ว่าถ้ากลุ่มสินค้าที่เป็นสินค้าเกษตรนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้าวสารไข่หอมกระเทียมนะคะมะขามหรือว่าถั่วต่างๆที่มีขายอยู่ในร้านนะคะกลุ่มสินค้าพวกนี้ก็จะได้รับการยกเว้น VAT นะคะเนื่องจากเป็นสินค้าเกษตรที่ไม่มีการแปรรูปเราจะขายสินค้ากลุ่มนี้ค่ะจะขายเกิน 1.8 ล้านบาทไปแล้วก็ไม่ต้องจดเข้า VAT นะคะ ส่วนที่สรรพากรให้เราเอารายได้ไปยื่นเนี่ยก็คือในส่วนของที่เป็นสินค้าที่ไม่ใช่สินค้าเกษตร ซึ่งกลุ่มนี้ค่ะเราต้องรู้ก่อนว่าเราขายเกิน1.8 ล้านไปเท่าไหร่แล้วนะคะ ถ้ากลุ่มตรงนี้ค่ะสินค้ากลุ่มพวกนี้ถ้าเกิน1.8 ล้านก็ต้องเข้าระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ซึ่งเคสของลูกค้าท่านนี้เนี่ยค่ะได้มีการจดเข้า VAT ไปแล้วเมื่อเดือน 7 นะคะ พอเดือนนี้เนี่ยจะต้องมาตั้งหลักเพื่อจะนำส่งภพ30 เดือนแรก พี่เก่งได้ให้หลักการลูกค้าท่านนี้ไปอย่างนี้นะคะ ก็คือในรูปแบบของการทำร้านค้าหรือว่าทำธุรกิจในนามบุคคลธรรมดาค่ะ เราจะต้องมีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายประจำวันนะคะ ต้องทำเป็นรายวันเลยสำหรับร้านค้าที่เป็นสวัสดิการนะคะ รูปแบบของบัญชีรายรับรายจ่ายในแต่ละวันเนี่ยค่ะ เราจะต้องแยกอย่างนี้นะคะ ด้านฝั่งรายรับนะคะ เราจะต้องเริ่มจากช่องแรกนะคะ ก็คือเป็นวันที่นะคะ เสร็จแล้วก็ช่องต่อไปก็คือเรื่องของการรับเงินสดหน้าร้านนะคะ ว่าเรารับเงินสดในแต่ละวันเท่าไหร่ ช่องที่2คือรายรับจากการรูดบัตรพวกธงฟ้านะคะ คนละครึ่งหรือว่าเราชนะนะคะอันนี้ก็จะต้องรวมไปแต่ละวันว่ายอดขายที่รับจากบัตรเท่าไหร่นะคะแล้วก็เป็นช่องรวม แล้วให้เราเนี่ยค่ะแยกว่าในแต่ละวันนะคะ เราขายสินค้าที่เป็นสินค้าเกษตรประมาณเท่าไหร่ ถ้าเราสามารถจะเก็บตัวเลขได้ทุกรายการที่ลูกค้ามาซื้อนะคะ ก็จะยิ่งดี ถ้าเราไม่สามารถจะเก็บได้ก็ให้เราประมาณการนะคะ ว่าในแต่ละวันเนี่ยค่ะยอดขายสินค้าเกษตรประมาณเท่าไหร่ ก็ใส่ไปในตารางนี้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็เอารายรับทั้งหมดเนี่ยค่ะรวมกันนะคะแล้วก็หักตัวสินค้าเกษตร ก็จะได้เป็นช่องอีกช่องหนึ่งค่ะเป็นรายการที่เป็นสินค้าที่ต้องเสีย VAT นะคะ ตัวนี้ค่ะจะต้องมีการเก็บรวบรวมทุกวันนะคะและท่านด้านฝั่งรายได้ก็ต้องเขียนทุกวันนะคะ ส่วนมาดูทางฝั่งรายจ่ายนะคะ รายจ่ายของร้านค้าสวัสดิการนะคะ เราก็ต้องแยกเหมือนกันนะคะ ว่ารายจ่ายให้เราจ่ายไปแต่ละวันนะคะไม่ว่าจะเป็นการซื้อสินค้ากลุ่มเกษตร การซื้อสินค้ากลุ่มที่เป็นพวกของใช้แปรรูปและต่างๆนะเช่น พวกสบู่ยาสีฟันของกินของใช้สินค้าอุปโภคทั้งหมดนะคะ เราก็ต้องเก็บ record ทุกวันด้วยค่ะว่าเรามีการซื้อเข้ามาเท่าไหร่ ในตารางนี้จะต้องบันทึกข้อมูลทุกอย่างนะคะ รวมถึงค่าใช้จ่ายที่เราใช้ในการดำเนินธุรกิจของร้านค้าเราด้วย เช่น มีการจ่ายค่าเช่านะคะ มีการจ่ายค่าแรงพนักงาน มีการจ่ายค่าไฟ มีการจ่ายค่าน้ำมันรถ หรือว่าค่าใช้จ่ายอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เรานำมาใช้สำหรับการดำเนินธุรกิจเรา เราก็สามารถมาเบิกค่าใช้จ่ายได้นะคะ อย่างพวกค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับตัวของเจ้าของร้านนะคะ เช่น ค่าประกันภัยรถยนต์นะคะ ค่าประกันชีวิต ค่าดอกเบี้ยบ้าน หรือว่าค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ พวกนี้เราก็ต้องบันทึกไปในตารางนี้ด้วยนะคะ เพื่อให้เราได้มีการบันทึก record ทุกอย่างว่าเรามีการใช้จ่ายอะไรบ้างเกี่ยวกับดำเนินธุรกิจของเรานะคะ หลังจากนั้นค่ะเราก็เอาตัวเลขนะคะ ในตารางนี้ค่ะ สรุปรวบรวมเป็นแต่ละวันแต่ละวันนะคะ ว่ารายรับหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วนะคะเหลือเป็นยอดเงินคงเหลือเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้เราจะต้องมีระเบียบวินัยในการทำข้อมูลตรงนี้ทุกวันนะคะ ข้อมูลตรงนี้มีประโยชน์ 2 อย่างค่ะ 1. สามารถที่จะเอาไป ยื่นคำนวณเรื่องของการยื่นภาษีมูลค่าเพิ่มในแต่ละเดือนนะคะ ซึ่งตารางควบคุมรายรับรายจ่ายของเราเนี่ยนะคะ จะมีประโยชน์ในการนำไปเสียภาษีทั้ง2เรื่องนะคะ ทั้งภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วก็ภาษีบุคคลธรรมดาด้วยค่ะ ในช่องของตัวเลขที่จะเอามากรอกในแบบภพ30ในการยื่นภาษีมูลค่าเพิ่มรายเดือนนะคะต้องเอารายรับทั้งหมดที่เกิดขึ้นในทั้งเดือนนะคะเอามากรอกในภพ30แล้วก็รายได้ที่เป็นรายได้ที่เกิดจากสินค้าเกษตรทั้งหมดนะคะ จะเป็นตัวรายได้ที่เป็นช่องหักในภพ30ค่ะ ในช่องของสินค้าที่ได้รับการยกเว้นนะคะ เหลือตัวเลขเท่าไหร่ตัวนี้จะเอามาคูณ 7% เพื่อเป็นช่องของภาษีขายนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวภาษีซื้อค่ะ ก็จะเกิดจากการที่เรารวบรวมบิลที่เป็นใบกำกับภาษีซื้อทั้งหมดนะคะ ซึ่งก็จะเป็นข้อมูลที่อยู่ในตารางช่องที่เราซื้อสินค้าที่เป็นสินค้า VAT ทั้งหมดนะคะ ตัวนี้จะเอามากรอกในรายการของยอดซื้อที่มี VAT นะคะ แล้วก็คูณ 7% ออกมาก็จะกลายเป็นตัวเลขที่ช่องภาษีซื้อค่ะ ซึ่งช่องภาษีซื้อนี่นะคะ จะต้องตรงกับตัวใบกำกับภาษีซื้อที่เรามีในมือด้วยนะคะ หลังจากนั้นค่ะตัวภาษีขายที่เราได้แล้ว เอาภาษีขายลบภาษีซื้อก็จะเป็นช่องภาษีมูลค่าเพิ่มที่เราจะต้องนำส่งสรรพากรในแต่ละเดือน อันนี้ข้อมูลที่พี่เกดได้มีการแนะนำลูกค้าในการจัดทำทั้งตัวบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ รวมถึงวิธีการกรอกแบบต่างๆเนี่ยค่ะก็ค่อนข้างจะมีความซับซ้อนนะคะ ก็ค่อยๆ จริงๆในลูกค้าที่เพิ่งเริ่มทำนะคะ พี่เกดก็ค่อยๆอธิบายลูกค้าแล้วก็ให้ลูกค้าค่อยๆฝึกทำนะคะ ในเดือนแรกอาจจะติดขัดนิดหน่อยก็ค่อยๆฝึก แล้วก็เดือนถัดไปก็น่าจะดีขึ้นนะคะ หลักการของภาษีมูลค่าเพิ่มก็มีประมาณนี้นะคะ เนื่องจากว่าถ้าเราได้มีการจดเข้า VAT ไปแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องมีการนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มทุกเดือนนะคะ ตัวภพ30เนี่ยค่ะถ้าเราไม่ได้มีการนำส่ง ก็จะมีเบี้ยปรับเงินเพิ่มนะคะ แล้วก็ถ้าเราไม่ได้ยื่นแบบเลยนะคะ ก็จะมีเรื่องของตัวค่าปรับแบบด้วยเดือนละ500 บาท อันนี้ก็ให้เราระวังในจุดนี้นิดนึงนะคะ ทีนี้ร้านค้าที่จดเข้า VAT แล้วนะคะ ต้องกลับมาดูเรื่องของการจัดการที่ร้านด้วยนะคะ หรือว่าสินค้าบางอย่างเนี่ยค่ะ ก็จะต้องมีการปรับราคาสินค้าเพิ่มขึ้น เนื่องจากว่าถ้าเราต้องเข้าภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วเนี่ยค่ะ อย่างน้อยๆ 7% ที่เราต้องนำส่งก็จะทำให้กำไรของเราลดลงนะคะอันนี้ต้องวางแผนกันดีๆนิดนึงด้วยค่ะ ค่ะ ก็พี่เก่งขอสรุปคลิปนี้ไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ